ย่างเลี้ยงแถวกันเข้ามาแรปมาแรปแรปนำกันสักแป๊บแป๊บอยู่นี่เร็วชิด no cap no cap อยากให้ทุกคนมาลองและมาลองกันเลย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการโชคดีได้โชคร้าย และวันนี้ก็เดินทางมาสู่ อี พี ที่สามแล้วนะครับกติกาของผมอยู่ในมือแล้ว กุ๊ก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  โอเคกติกาแรกนะครับเรามีอุปกรณ์นะครับก็คือปากกานะครับหยิบคนละหนึ่งแท่ง ปั๊บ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 ปึ๊บปึ๊บอ่าหยิบไปแล้วนะครับคนละหนึ่งแท่งครับเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยน
เอาเปลี่ยนใจเอาแล้วแต่นะ
เฮ้ยสีนั้นดีสีนั้นดี
ตอนนี้ทุกคนมีปากกาอยู่ในมือแล้วนะครับให้สลับกันครับผมสลับกับใครก็ได้ต้องสลับ
เอามาคืนกูมา
ถือขึ้นไว้ในหัว ชูชูไว้ในหัว อ่า
อย่าบอกว่าสองสีแพ้เฮ้ยอย่ามาตกรอบนะเว้ย
ในหัว ใคร ที่มี ปากกาสี เหลืองตกรอบ
ว่าแล้ว ไม่ยอมกูสลับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวตอนแรกเลือกสีอะไร
อาทิตย์ก่อนมันก็ตกรอบแรกสีไข่ครับสีไอออกไข่ไข่ยักหน่อย
เหมือนกันนะเนี่ย
ไปเปลี่ยนกับใครมา
เปลี่ยนกับใครวะ
ไม่ใช่ของกู
อ่าเอามา
สังหารเลยสังหารเลย
สังหารเอ้ยไม่ให้อุ้มนะครับอุ้มอุ้มแบบคอนเสิร์ตอ่ะ อ่าคนคนยังเยอะอยู่เอาขึ้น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 แชมป์เก่าของเราครับ
สอง
โดดตกทางโอ้โหเรียบร้อยเลย และคนที่ตกรอบแรกก็คือคุณโบ เอาละครับรอบต่อไปนะครับกติการอบที่สอง ผมจะเสี่ยงเซียมซีนะครับจากปากกาถ้าของใครตกลงไปแล้วเป็นของใครนะตกรอบอนาโมตาสาภาคาวะโตอะระหะสัมมา ของใคร เอาเจ้าของครับเจ้าของหยิบครับเจ้าของ อ้าวเรียบร้อย อ้าวสั่งล่าประโยคสั่งล่า
ไม่ได้ตังค์คือซื้อนมอีกแล้วอีพีนี้
สามสองหนึ่งไป โอ้ เรียบร้อยแล้วคนที่ตกรอบก็คือด็อกเตอร์ และในกติการอบที่สามให้ผู้เข้าแข่งขันเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งจากตรงนี้ ยาวไปเลยอ้าว เอาแถวตอนใครจะอยู่ตรงนี้ผมจะให้เปลี่ยนใจสลับอีกรอบนะมีใครอยากสลับไหมสลับเลย
มั่นใจเลยวะเปลี่ยนไหม
และกติกาของเราก็คือใครที่ ยืนอยู่ เป็นคน สุดท้ายตกรอบ
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
สังหารสังหารและผู้ตกรอบในรอบนี้ก็คือเสือเม โอ้โห ไอ้เหี้ยเสียงน้ำแบบ และกติกาในรอบที่สามก็คือให้ผู้เล่น พูดชื่อสัตว์มาหนึ่งชนิด นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ากติกาคืออะไรอีกรอบหนึ่ง
สัตว์อะไรก็ได้
สัตว์อะไรก็ได้อ่าเริ่มจากฝั่งซ้าย
วัว
วัว
งู
งู
ปลา
ปลา
เพนกวิน
เพนกวิน
ขี่ข้างคาก
เขียงคาก
แมว
แมว ทวนอีกรอบ
วัว งูปลาเพนกวิน ขี่ข้างคากแมว
และกติกาของเราก็คือ ใคร ที่ เอ่ยชื่อ สัตว์ ที่มีปีกตกรอบ เดี๋ยวเพนกวินนี่เป็นเป็นมีปีกไหม
มีมีครับ
มีครับ
อ่าเป็นนกใช่ไหม
ใช่ครับ
นกแขวนพี่
อ่าเรียบร้อย อ้าวสังหารสังหารอุ้ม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 สาวน้อย
เฮ้ยสั่งลาก่อนสั่งลาก่อนให้เขาสั่งลาสั่งลาสั่งลาเอา
สั่งลาเออสั่งลา เอาสั่งลา
เว้ยได้หมื่นหนึ่งกับแบงค์ข่อยแน่เด้อ ฟังหน่อยฝั่งนี้
พวกเห็นแก่ตัวกูจะยึดให้หมด
และผู้ตกรอบในรอบนี้ก็คือสงกรานต์
เรียบร้อย
ตอนนี้นะครับเราก็เหลือผู้เล่นทั้งหมดห้าคน และในกติการอบนี้ก็คือให้ผู้เล่นยืนเข้าแถวหน้ากระดานก่อนรอบนี้ผมจะให้ทุกคนเปลี่ยนใจสลับตำแหน่งอีกหนึ่งรอบ
วิอยู่กลางซะด้วย
อ่าสลับสลับตำแหน่งสลับตำแหน่ง ยืนยันจุดยืน นี่นะครับทุกคนต้องมีจุดยืนนะครับเกิดเป็นคนนะครับ และในกติการอบนี้ก็คือ ใครที่ ยืนตรงกลางตกรอบ
ว่าแล้ว สังหารสังหาร
เอา
รอบนี้ต่อให้ก่อนรอบหน้าเจอแน่ครับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
อ่ะแต่รอบนี้มึงโดน โดดเลย
ไป สั่งลา
โดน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 
ได้ให้เขาตัวเองไหม
เฮ้ย โดดตีลังกาโชว์ท่าสวย
เอา
มีร่างกายกับหลังเลย
ๆและผู้ตกรอบในรอบนี้ก็คือ
มันบอกข้างหลังปะ ก็ไผ่
คำไผ่ เย้เอาเอาทางไหนเอาทางไหน โอ้
เรียบร้อย
โอ้ยเหลือสี่คนแล้วครับ กติการอบนี้นะครับ ฟังให้ดี เดี๋ยวผมจะให้คำสั่ง แล้วให้ทำตามให้ผู้เล่น ก้าวขาไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ใครที่ก้าว ขาขวาตกรอบ คิดยังไงถึงก้าวขาขวา
เพราะผมถนัดข้างขวา แต่ไม่ถนัดเข้าใจใครเลย
อะไรนะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยคนมันตกรอบแล้วมันก็เสียเส้นไง
เสียเสร็จ
เอ้า
ว่าสิได้เข้าชิงแล้ววะไอ้เมฆเจ้าแล้วว่าเมื่อกี้นี่บ่บักแตกกับบักต้น
ไปและคนที่ตกรอบในรอบนี้ก็คือคุณแต่ละละละ
หนึ่งสองสาม
เรียบร้อย โดนโทษแล้วเหลือสาม และกติกาในรอบนี้ก็คือผมจะให้
นับ
เดินหน้าหรือถอยหลัง ก็ได้ เพราะผมสั่ง ปฏิบัติให้ทุกคนทำให้เดินหน้าและถอยหลังห้ามอยู่กับที่
ครับ
อ่ะหนึ่ง สอง ปฏิบัติ
กูกลางแล้วกู
โอเค และ กติกา ของเรานะครับ ผู้เล่นคนไหน ถอยหลังตกรอบ นี่ฮะชีวิต ชีวิตต้องเดินหน้าห้ามถอยหลังเด็ดขาดเข้าใจไหม
รักเรามันแย่หาแนวมาแก้ดีกว่า
เอาสองคนที่เหลืออุ้มและผู้ตกรอบในรอบนี้ก็คือคุณตา
ไม่ลึกไม่ลึกลงได้อยู่ตรงนี้ไม่ลึก หนึ่งสองสาม
โอ้โห เรียบร้อย เอ้าตอนนี้เราเดินเข้ามาถึงรอบสองคนสุดท้ายแล้วนะครับ แต่จะเป็นรอบชิงหรือไม่อันนี้ยังไม่ทราบ กล่องปริศนาเราครับมา
โอ้โหว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมาบอต่ออัดเพื่อนแล้ววะ บอต่ออัดดอกเนาะ โอเคครับ มา กติกาในรอบนี้นะครับผมจะให้ผู้เล่นนะครับทั้งสองนะครับเลือกหยิบของนะครับมาหนึ่งชิ้นนะครับ แต่จะให้เลือกทีละคนนะครับอ่ะคุณเค้กหันหลังก่อน เดี๋ยวจะให้คุณต้นหอมนะครับเป็นคนเลือกก่อนว่าจะเลือกของฝั่งไหน ยื่นมือไปแล้วหยิบไม่ต้องหยิบออกมานะแค่บอกว่าเอาตัวไหนห้ามพูดว่าฝั่งไหนเข้าใจไหมครับ อ้าวคุณต้นหอมหยิบ กล่องปริศนาของเรา
ปิงหรือเปล่าไหม
เอากำดูจะเอาฝั่งไหนเลือกยังเอาไหนเอานี้นะ โอเคเอานี้ อ่ะ คุณเค้กมาเลือกฝั่งไหนครับอาจจะเอาค่ะอาจจะเอาอันไหนเลือกได้เลย
ครับ
ยืนยันคำตอบ มั่นใจไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
โอเค อ่ามายืนทั้งสองคนและกติกาในข้อนี้นะครับถ้าเกิดว่า พวกเขา เลือกเหมือนกัน พวกเขาจะตกรอบทั้งคู่
เฮ้ย ชิบหายแล้วบาดนี้ แล้ว หลายแล้วบาดนี้
แต่ถ้าพวกเขาเลือกไม่เหมือนกัน พวกเขาได้เข้าสู่รอบชิงครับ
เป็นคนอะไรมันจะซวยทุก อี พี เนาะได้เข้าครับ
เฮ้ย
ได้เข้านะและพวกเขาสองคน ได้เข้ารอบครับ
เฮ้ย
โอ้โหเฮียเป็นไปได้
สุด พี่ตอนโจ้
ว้าเฮ้ย ว้า
สองคนไม่ใครก็คนหนึ่งช่วย
และผู้ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศในวันนี้ก็คือคุณต้นหอมและคุณเค้กคนไหล คราวนี้นะครับให้ คนที่จะลุ้นเอาเงินรางวัลสองร้อยบาทเลือกฝั่งได้เลยครับว่าจะ
กูเอากูเอามึงนี่แหละเอา
จะทายฝั่งไหน
เอานี่ละที่ขั้นง่าย
เออกูเอามึงนี่แหละ
โอเคครับและวันนี้นะครับคนที่ทายฝั่งคุณเค้กคนไหลนะครับมีทั้งหมดห้าคน และคนที่ทายฝั่งคุณต้นหอมมีทั้งหมด สองคน
ว่าแต่เอาไอ้เมฆนี่มัน
ถ้าใครทายถูกนะครับว่าใครจะได้เป็นแชมป์รับเงินไปเลยสองร้อยบาท
สองคนนี้เหรอ
สองคนนี้นะครับจะมีผู้โชคดีและผู้โชคร้ายนะครับ
สองคนนี้นะ
ผู้โชคดีจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทจากทางเต็นท์มังกร ส่วนผู้โชคร้ายนะครับจะต้องโดนลงโทษนะครับผมมา หันหลัง และกติกาในรอบสุดท้ายนะครับผมผมจะให้ผู้เล่นทั้งสองท่านนะครับเป่ายิงฉุบกันมาหันมาปายิงเยาละปักกะเป้ายิงฉุบใครชนะครับ อ่าผู้ชนะนะครับคือคุณต้นหอมนะครับฟังกติกาให้ดีอีกรอบนึงนะครับผมเมื่อกี้นะครับคุณต้นหอมเป่าชนะแล้วนะครับก็จะได้มีสิทธิ์เลือกหยิบขวดนะครับ ส่วนคุณเค้กนะครับจะต้องมายืนดูว่าคุณต้นหอมเขาหยิบขวด ไหนแล้วก็จะต้องเกลี้ยกล่อมเขา และบอกเขาว่าเขาหยิบโชคดีหรือโชคร้ายคุณเค้กจะโกหกหรือพูดความจริงก็ได้โอเคไหมครับ
ครับผม
สำหรับคุณต้นหอมถ้าเกิดว่าคุณต้นหอมเลือกถูกคุณต้นหอมก็จะได้แชมป์ในวันนี้ไปเลยครับผม
พร้อมครับ
เข้าใจกติกาแล้ว
เข้าใจครับ
มาคุณเค้กประจำตำแหน่ง
เสียวสันหลัง
สู้เขาเค้กเอ้ย
โอเคครับ
อ๋อคงๆเลย
พร้อมแล้ว เริ่มเลือกเลยครับ
พระเจ้าคุ้มครอง
ลีลาเยอะเหลือเกินอ่ะ จะเอาขวดไหน อ่ะจับค้างไว้ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อ่าจับดูจับดูว่าอุ่นอุ่นไหม
เอาขวดนี้ครับ
อ่าอย่าขยับเลยเอาขวดไหนครับเอาขวดนั้นอ่าถือไว้นะครับ อ่าคราวนี้จับขวดไว้แล้วมองหน้าคุณเค้กไว้
อ่า
แล้วถามคุณเค้กว่าขวดเนี้ยคืออะไร
ขวดนี้คืออะไรครับผม
โชคดีครับ
นี่แหละครับขวดนี้แหละครับ
คุณไม่คิดว่าเขาจะโกหกเลยเหรอ
ไม่ครับผมเชื่อเขา
เค้ก พี่เค้กโกหกบ้างก็ได้พี่
โอเค คุณเค้กจะพูดอะไรกับเขาอีกไหม
ตัวเขานะ
ถูกไหมครับพี่
หนึ่ง
ไม่เปลี่ยนใจนะ
ไม่เปลี่ยนครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
คุณเค้กขวดนั้นคือขวดอะไร
โชคร้ายครับ
เปลี่ยนไหมเอ้า
คุณจะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
คุณต้นหอม ยืนยันคำตอบ
ครับผม
แบ่งผมด้วยพี่เค้ก
คุณต้นหอมเอาขวดออกมาดู
อะไรมึงก็ไป
แบ่งกันด้วยนะพี่เค้ก
เฮียเฮีย
ฝั่งนั้นได้รับตังค์สองร้อย
เฮ้ยสุเมฆเนี่ยโคตรโคตรโคตรโชคดีแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้ ไม่ได้อะไรเลย
โอ้
และ
โหรูปเก่ายังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เออว่ะไอ้เหี้ยรูปเก่ายังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ก็ไม่ได้
คุณผมจะให้คุณเค้กอ่านกติกาตัวเอง อ่านดังๆ
ผมบอกแล้วพระเจ้าคุ้มครอง
บทลงโทษ โดนเขียนหน้าแล้วถ่ายรูปเปลี่ยนโปรไฟล์หนึ่งอาทิตย์ รูปเก่ายังไม่ได้เปลี่ยนเลย
คนที่ได้เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทไปครอบครองก็คือคุณต้นหอม เดี๋ยวจะว่าจ่ายไม่จริงนะครับผมนะครับจ่ายจริงทุกรอบนะครับเงินสดอยู่นี่นะครับ นะครับผมรับไปเลยนะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจากทางเต็นท์มังกร เอาใครสนใจออกรถ
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับเต็นท์มังกรครับรถดีรถสวยครับต้องเต็นท์มังกรที่นี่ที่เดียวครับ
อ่า พูดดีครับ
อยู่เป็น
อ่ะ
อยู่
และผู้โชคร้ายของเราในวันนี้ก็คือคุณเค้กคนหลาย เอาเอาอ่ะให้ให้ผู้โชคดีเขียนหน้าแล้วกัน
โอ้โหจิตจิตรกรตัวน้อยเข้าสิง
เนื่องจากว่าปากกาเขียนหน้าไม่ติดนะครับ
อ้าว
เราก็เลยต้องอัญเชิญสิ่งบทลงโทษใหม่ครับขี้หมิ่นหม้อ เอาเดินมาดิเอา
เฮ้ยหนาเป็นสิวเลยเนาะวันนี้เนาะ
โอ้คนหล่อๆความหล่อ
เสียดอยเพื่อนแนะนำมึงนิวนิวนี่เอาไปนี่
ความหล่อเดี๋ยวลอยจ้อย
เฮ้ยเอามองเลยมองเลย
นี่นะครับชมหน้าผู้โชคร้ายของเราเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูป
ให้เสย
โอเคนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับรายการผู้โชคดีและผู้โชคร้ายต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับเจอกัน อี พี หน้า ฝันฝันฝัน เลิกเรื่องเราแล้วมือแรง
ไม่มีใครซวยทุก อี พี ครับ ถ้าไม่ใช่ผม